ก็ ขอให้ท่านจงเนรมิต
มาต้องตันมาต้องหัวใจให้ข่อยว่าท่านถอไปข่อยก็มายืนอยู่นี่
ครับตอนนี้ก็จางหายไปแล้ว
ถ่ายในโทรศัพท์ก็ออกชัดชัด
ห้าแปดสองแม่
เออห้าแปดสอง
ตำตำทะลุจอนะฮะตำทะลุจอด้วยพี่น้องเลย ตำทะลุจอฮะ กลิ่นปลาร้านี่ทะลุจอออกมาเลยได้เนี่ยเป็นธรรมดาได้เนี่ย
หรือที่ล่วงลับไปแล้วญาติพี่น้องปู่ย่าตายายไม่ได้ทำบุญถวายสังฆทานอุทิศ
ตะเคียนที่นี่ชื่อเคียนอะไรนะ อาจารย์พิธาน ชื่อตะเคียนอะไร
ขณะข่อยเบิ่งโทรศัพท์ เพิ่นสวดมนต์
นี่ครับอยู่นา
เพิ่นสวดไอ้พานยักษ์นะ
ครับ
ข่อยก็ยังเขา
ครับผม
จะว่าผัวข่อยเล่าได้ว่าเจ้าเป็นหยังยายเจ้าเป็นหยังแล้วก็ทะโทรศัพท์ข่อยออก ข่อยก็ยังเป็นข่อยมาไหว้เจ้าแม่จุฬามณีข่อยก็เริ่ม
ครับ อืม
เริ่มว่าคือคือเพิ่นมา มาต้องตันมาต้องหัวใจให้ข่อยว่าท่านถอไปข่อยก็มายืนอยู่นี่
ครับผม
ข่อยก็มาลูบเออข่อยมาลูบนี่ก็คือข่อยเห็น คือบอกหมู่เจ้าทายก็เห็นชัดๆแม่นบ่
นี่นะครับ อาการเล่าครับ
เออถ้าแม่นมีโชคมีลาภอีหลีกับงวดหน้ามาพ้อกันเด้อเฮาเด้อสาธุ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 
ครับ ครับแล้วแล้วแล้วย่าได้โชค
จ้า
ย่าได้โชคตัวไหนครับ
เลขยังนะแม่
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสองบ่
จ้า
ครับ
มองใดเห็น
ย่า
เห็นเห็นอยู่นี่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 
มองใด
ไปครับอืมครับ
อุ้ยไกลมาก
นี่
ครับ
ห้าแปดสอง
นี่นี่นี่ห้าแปดสองนี่มายืนอยู่นี่เราก็เห็นเลยนี่
ครับตอนนี้กระจางหายไปแล้วครับ
อันนี้เพิ่นท้ายในโทรศัพท์ก็ออกชัดชัด
ห้าแปดสองแม่
เออห้าแปดสอง
เล่าให้เล่าให้แล้วก็สิ
อืมเพิ่นก็สิให้อีหลีแหละคือ
ให้เป็นคนคนคนเนาะครับเนาะนี่ครับ
ใบละ ตื้นตันใจ
เราบอกทั้งน้ำตาครับ ตื้นตันครับปลื้มน้ำ ปลื้มว่าได้โชคครับ
คือจังว่ามัน
อืม
มันมาตื่นตันใจของเฮานี่
บ่เคยมา
อยู่บ้านใดครับยาย
อยู่บ้านน้องพยอม
อ๋อหนองพยอม
น้องพยอมอัน
แต่มาได้ยินเสียง
มอง
มาเที่ยวแรกนี่ล่ะ
ได้ยินเสียงพระเจ้า
มาเที่ยวแรก
มาแต่แรกครับ
ได้ที่แหละ
ได้ยินเสียงบวงสรวงก็มาเลย
พากันชวนมากันพากันมาสนมบัดนี้ก็ได้ได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากันแตกทั่วๆก็เลยสิซองมึงได้หนีซองบ่เห็นเลย
ได้ยินเสียงบวงสรวง ส่วนเห็นแล้วกำแพงสูงเนาะ
ชวนพ่อใหญ่ ภาษาเอาไปตั้งหน้าเขาว่าจะมาก็มาพ้อหมู่คนหลายๆนี่
น้องพยอม
ตาก็ใจง่ายเนาะ
จังค่อยได้มา
ตำบล
ตาก็ใจง่ายเนาะพาไปนี่ก็
<laughs> แล้วชวนง่ายพอดอก
ชวนง่ายโพด
พ่อใหญ่ล้อม
คุณ
นี่ครับตา
นี่
ยายเล่าเนี่ยอ๋อ
<laughs>
คุณยายอายุจักปีเลยเนี่ย
ข่อยอายุหกสิบสาม
หกสิบส
สามนะครับเนาะ
ฝันดีบ่คุณยายก่อนมานี่ฝันดีบ่ มีฝันบ่แม่
บ่บ่ฝัน
บ่ฝันเลย
จ้าบ่ฝันเลย
เราได้ข้าวจังใดดลบันดาลมากครับ
บ่มีข่าวบ่มีหยังเลย คือว่าชวนกันมาสนม สิมา ซื้อของบัดพอดีมาได้เห็นอีกคนหนึ่งคนยืนซองอยู่นี่ก็เลยว่าก็ลงจอดรถแล้วก็จอดรถให้คอย ลงมาซองข้อยก็ซองบ่เห็นเนาะข้อยซองสิข้อยบ่เห็นบัดนี้ก็บอกแล้วตาไปไปตั้งหน้าเพิ่นมีหยังกันแตกสวดๆไปจังค่อยได้เข้ามานี่ก็สั่นก็คือสิบ่ได้มา
ครับเลขตัวนี้จะไปจะไปซื้อบ่
สิไปซื้ออยู่
จะไปซื้อบ่
จ้า
มักบ่เลขนี่
มักแห้ง
มักแห้ง
จ้ามักแห้งเลย
มักจนน้ำตาไหลเลย
จักไหลบ่ไหลอะคุณจิ้งลูกบ่ทันเศร้า
เอาขอย้ำอีกเทียแน่ยายตัวใดก็
ห้าแปดสอง
แปดสองด้วยครับเด้อ
คุณยายคุณยายคุณยายอะไรนะคุณยายชื่อยายหยัง
คือยายวันหน้า
อ๋อยายวันหน้า
ยายวันนา
อยู่บ้านน้องพยอม
วันหน้าน้องพยอมอายุหกสิบสามปี
จ้าอายุหกสิบสามปี
อ๋อครับผม
เป็นแนวทางเนาะยายเนาะเป็นแนวทาง
จ้า จ้าจ้าจ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อจ้าสาธุ
เขามาให้หยังครับมื้อนี้ มาให้หยัง
มาลำค่ะ
มาลำคือมานั่งอยู่จังซี่ครับ
นั่นแหละไฟดับค่ะ
ไฟดับบ่ ดับโดนนะครับ
โดนละตาไฟบ่เป็นใจ
ไฟว่าเป็นใจเดี๋ยวไฟว่าเป็นใจ หมูโตมาได้ใส่ฮะนี่นางรำเรา
หลายที่ค่ะ
หลายสาขาหลายคณะเนาะบางคนนาฏศิลป์บางคนชีวะบางคนอะไร
ชีวะเลยเหรอชีวะบอก นาฏศิลป์
นาฏศิลป์
นาฏศิลป์หมดเลยค่ะ
นาฏศิลป์หมดเลย
มาจากครูพระนครใต้ก็มา
อ๋อ นี่ฮะนางรำตอนนี้มาตั้งแต่เช้า มาแต่เช้าด้วยครับ
มีคนนี้มาแต่เช้ามาตั้งแต่ตีสี่
มาตีสี่
เพื่อที่จะมาเอาโชคโดยเฉพาะ
นั่นยายก็ได้
ได้โชคยัง
ได้โชคยัง
วันนี้เปิดโอกาสรำให้เต็มที่นะไม่ต้องห่วงเปิดโอกาสให้ท่านรำได้เต็มที่
ตอนนี้คือรอไฟ
รอไฟนี่จะไปยากอะไรไฟเช็คเยอะตัว
เอาไฟแบบนั้นเลยเหรอ
จ้ะ ก็ จุดธูปนะครับในช่วงจุดธูปก็จะพากล่าวคำถวายเครื่องเซ่นสังเวยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับจะได้เดี๋ยวแดดร้อนนะครับเดี๋ยวแดดจะร้อน นะครับ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุทกังวรังอิทัง ปุชุปะกะระนังปฏิคันหันตุสาธุกัง เตปิตัง
มีผู้บ่าวผู้สาวไม่
อินทริยังเท
บ
บายสีโตธรณีและบายลังพญานาคราช หนึ่งเสียนสองบัลลังก์ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายสิ่งของเหล่านี้แด่ปวงเทพเทวา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคนหนึ่งเก็บเงินเอาพานมาเก็บเลยนะครับอันตรายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธนาคาร ไม่ค่อยอยากจะ รับเลขเท่าไหร่นะครับ ให้เก็บปัจจัยลงมาเลยนะจ๊ะ เวยแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงช่วยดลบันดาลปลุกเสกอาหารเหล่านี้เครื่องมงคลเหล่านี้ให้เป็นของทิพย์ให้เป็นอาหารทิพย์ เพื่อจะได้แจกจ่ายเหล่าปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ท่านจงเนรมิตและช่วยปลุกเสกอาหารทิพย์เหล่านี้ให้แก่เหล่าปวงข้าพเจ้า ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ให้ดูบรรยากาศพระอาทิตย์นะครับ โอ้จะทรงกลดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ก็
แดดร้อนแป๊บหนึ่งก็จะทรงกรด
สนมนิวนะจ๊ะหาน้ำสักขวดหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ได้เออนี่ก็ได้หาน้ำจะได้กวดน้ำขอเข้ามาบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราก็ ประมาทพลาดพลั้งไปผิดถูกบ้างเราไม่รู้ เทพยดาเจ้า ที่อยู่ในวังหิวป่าฝั่งน้ำและบนบกไม่ได้เสมอกันไปแต่เท่านั้น จึงได้จัดเตรียมเครื่องเส้นสังเวยตลอดทั้งบายสีปากทำบายสีสมาบายสีเทพบูชาเทพจันทร์สูงบายสีพรหมธรณีเปิดโลกบูชา